หลายคนมีคำถามครับว่าถ้าเราจะเลือกที่อยู่อาศัยหลังแรกนะครับเราจะเลือกอะไรดีบ้านคอนโดหรือทาวน์โฮม สวัสดีครับ หลายคนมีคำถามครับว่าถ้าเราจะเลือกที่อยู่อาศัยหลังแรกนะครับเราจะเลือกอะไรดีนะครับบ้านคอนโดหรือทาวน์โฮมนะครับผมให้ข้อคิดแบบนี้ครับหรือให้วิธีการคิดแบบนี้ครับว่า ไลฟ์สไตล์ของเราครับเป็นอย่างไรนะครับเราอยู่คนเดียวไหมนะครับถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวผมแนะนำว่าคอนโดก็เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ตัวหนึ่งนะครับแล้วหลายคนถามลึกต่อไปอีกว่าคอนโดถ้าเกิดอยากอยู่ติดรถไฟฟ้าแต่เรามีงบประมาณจำกัดเราจะเลือกซื้อคอนโดแบบไหนดีนะครับผมแนะนำงี้ครับว่าถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวแล้วเราเป็นในส่วนของช่วงของ การเพิ่งเริ่มต้นทำงานได้สักพักนะครับ รายรับเราไม่สูงมากคอนโดชานเมืองก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมีส่วนต่อขยายเนี่ยไปถึงหลายที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชานเมืองฝั่งเหนือฝั่งใต้นะครับโซนสมุทรปราการนะครับโซนบางใหญ่อะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราลองเลือกดูครับว่าที่ทำงานของเราเนี่ยอยู่ย่านไหนนะครับบางคนบอกอยู่สาทรนะครับสาทรถ้าไม่อยากต่อรถไฟฟ้าเราอาจจะอยู่โซนบางหว้าก็ได้นะครับบางคนบอกอยู่ แถวแถวอโศกนะครับอาจจะไปอยู่โซนในส่วนของ บางนาหรือแบริ่งทางนู้นก็ได้นะครับราคาคอนโดยังไม่สูงเกินไปหลายคนยังสามารถจับต้องได้นะครับส่วน ใครถามว่าแล้วถ้าบ้านเดี่ยวกับทาวน์โฮมล่ะถ้าเราจะเลือกพิจารณาเนี่ยเราจะซื้ออย่างไรนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราเริ่มสร้างครอบครัวหรือเริ่มจะมีครอบครัวนะครับถ้ายังไม่ได้มีญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยหรือมีพ่อแม่มาอยู่ด้วยก็ทาวน์โฮมนะครับก็จะเป็นตัวเลือกถัดไปนะครับสำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับในคลิปถัดไปครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของทาวน์โฮมและบ้านเดี่ยวว่าฟังก์ชันหรือลักษณะที่เหมาะสมนะครับภายในมันเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราจะซื้อบ้านหลังแรกแล้วเรายังใช้ชีวิตโสดใช้ชีวิตการทำงานอยู่ในเมืองคอนโดเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับคอนโดใจกลางเมืองอาจจะราคาแพงไปครับขยับไปชานเมืองได้ราคาเรายังเอื้อมถึงนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยราคาคอนโดที่เราซื้อเนี่ย ค่าผ่อนนะครับยังถูกกว่าค่าเช่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามนะครับแล้วรับชมกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ